เบิ่งก็กินข้าวได้นี่ กินข้าวได้แต่ย่างไม่ได้นี่ ตุนเอ้ย ไก่มากวน เพิ่นนะเสียงเขากินข้าวเพิ่นนะ ต้มน้ำ ต้มปลาทูเพิ่นนั่น ตุนกินข้าวกับต้มปลาทูได้นี่ ตุนกินข้าวกับต้มปลาทู นั่น หวง หวงของกินได้นี่ย่าน กวาดออเฮอนี่ มันสะอาดนี่ มาหวงของกินง่วงง่วงง่วงอยู่ มันไก่น้อยน่ะเต็มเนี่ย <laughs> ตามมากินข้าวนะไอตุนเด้นี่ มากินเลย ไก่เอ้ยมาญาติไอตุนเลยไก่ ไก่มาญาติมันเลยไก่เอ้ย ไก่เอ้ยมาญาติมันเลยนี่ มันนั่นน่ะกินข้าวไหนเบิดไหลายเถอะ ต้มน้ำ ปลาทู อืม แซ่บคักแซ่บเนี่ย กินนะไปขี้ไม่ได้แบบนี้ ตุน คนล้นไหลายแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว จักสีเอ็นน่ะเลยเนาะตุนเนาะ ทำกายภาพบ่ตุนกายภาพบำบัดบ่ แซ่บคัก แซ่บคักแซ่บแน่ เอาข้าวให้กิน กินได้คัก มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นว่า ถ้าเขากินข้าวไม่ได้ก็เอานมให้เขากินนะว่าสัน เขากินข้าวได้อยู่จ้ะกินข้าวได้หลาย แต่ว่านอนมันพลิกข้างพลิกข้างเดียวจังสัน คล้ายๆแผลกดทับคันแม่นเป็นคนเฮากับแม่นเป็นแผลกดทับเนาะ เฮาพลิกมาจังสีพลิกพลิกมาเฮือแล้วก็พลิกไปกลับไปคือเก่า พุ่นน่ะ กินหลายแท้พุ่น สี่เดือนนี้แหละตุนนะ ครบสี่เดือนพอดีเลยยี่สิบ ที่เอามา มาเดือนแรก เดือนที่สองมาเริ่มเป็น ถ่าย เอาไปหาหมอ ฉีดยาสองเข็มหาย หายแล้ววันนี้ อยู่ต่อมาเดือนต่อมาอีกเดือนที่สามขาเริ่มอ่อน ยืนไม่ได้ย่างไม่ได้กระจนนี่แหละนี่จนมาเป็นเดือนแล้วนี่เดือนที่สี่แล้วนี่ อิ่มไป อิ่มหรือยัง อิ่มแล้วพอก่อนอย่ากินเยอะ เดี๋ยวค่อยกินอีก เอาน้ำบ่ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้กินเด้อ จ้าซ้ำนี้แหละพี่น้องเดี๋ยว ต่อไปก็สิลงให้เบิง รายงานอาการ หมูตุนทุกมื้อว่าสิเป็นดีขึ้นหรือสิเป็นอะไรสิเอ็ดกายภาพบำบัดเธออยู่จ้าพี่น้อง คลิปนี้กับเอาไว้สามนี้ละจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย